สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับทุกคนผมมีข่าวสารของลูกพี่เนย์ม่ามาอัปเดตกันหน่อยไม่ได้พูดถึงนานแล้วนะครับทางด้านของเปเชครับกังวลว่าอาการบาดเจ็บของเนย์ม่าตอนนี้อาจจะเป็นปัจจัยทำให้พวกเขาขายเนย์ม่าออกไปได้ยากเลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับเป็นปัญหาต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ของเนย์ม่าณเวลานี้ในถิ่นปาร์คเดแพรงนะครับกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเปเชหาทางปล่อยเนย์ม่าออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วรายงานล่าสุดจากเลอปาริเซียงครับบอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงครับยังคงมองหาทางปล่อยเนย์ม่าออกไปแต่ตอนนี้ทางเปเชกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บที่เล่นงานเนย์ม่าอยู่แล้วในรายละเอียดก็บอกต่อไปอีกว่ากรณีนี้เนี่ยอาจจะส่งผลให้ทีมอื่นๆไม่สนใจดึงเนย์ม่าไปร่วมทีมครับรวมถึงประวัติการรักษาที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงหลังเนี่ยมีแนวโน้มว่ากลายมาเป็นอุปสรรคสำหรับการปล่อยตัวเนย์ม่าในช่วงซัมเมอร์นี้ต้องบอกเลยว่าหลุยส์กัมโปสครับที่ปรึกษาด้านฟุตบอลของเปเชต้องการปล่อยเนย์ม่าออกจากทีมเพราะนักเตะมีปัญหาเจ็บนะครับเล่นงานอยู่เรื่อยๆเลยนอกจากนี้ยังมีความปรารถนาดึงแนวรุกคนอื่นๆเข้ามาทำหน้าที่แทนแม้ว่าในฤดูกาลนี้เนย์ม่าทำผลงานได้ดีครับก่อนที่จะพักยาวแต่ในรายงานของเลอปาริเซียงเนี่ยมั่นใจว่าทีมพร้อมปล่อยเนย์ม่าออกจากทีมแน่ๆแต่ว่าตอนนี้มีปัจจัยด้านสภาพร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับถึงยังกลัวเหมือนว่าจะขายไม่ได้ถ้าหากว่าเนย์ม่าเจ็บอยู่นะครับทีมไหนก็ยังไม่ได้จะสนใจอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของลูกพี่เนย์ม่าก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวมีข่าวคราวของโมเมซาร่ามาอัปเดตกันต่อ
ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารกันนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับร้านพิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนลิกต้องบอกเลยนะครับว่าแป้งพิซซ่าร้านนี้นุ่มๆเน้นๆเต็มๆคำครับราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบเก้าบาทแค่นั้นเองครับมีให้เลือกหลากหลายหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแฮมชีสไส้กรอกหนังกรอบชีสทะลัก Hawaiian Mix Special และยังมีหน้าอื่นๆอีกหลายหน้าเลยนะครับมีทั้งไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ครับเลือกได้สองหน้ากินแบบจุใจกันไปเลยร้านมีสองสาขานะครับสาขาหนึ่งที่รามคำแหงหกสิบใกล้โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยครับสาขาสองครับที่ราชพัฒนายี่สิบหกนะครับที่ร้านมีตราฮาลาลด้วยครับรับรองความอร่อยสะอาดเติมความอบอุ่นแน่นอนนะทางร้านครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มหยุดทุกๆวันจันทร์ครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page พิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนเล็กครับหรือว่าโชว์ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง ห้า เจ็ด แปด สอง ศูนย์ หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับรับรองความอร่อยได้เลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ต้องบอกว่าข่าวตอนนี้ครับมีหลายประเด็นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับล่าสุดมีรายงานบอกว่าโมเมซาล่าครับเปิดกว้างลาลิพูและไปลุยที่ลาลิกาสเปนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้นะครับมาตามกันหน่อยถือว่าน่าสนใจอีกข่าวนึงครับ อันนี้เป็นข่าวจากฟุตเมอร์กาโต้ครับบอกเลยว่าโมเมซาล่าครับปีกยาแก้ปวดของลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดกว้างย้ายไปค้าแข้งในลาลิกาสเปนช่วงซัมเมอร์นี้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียว ดาวเตะทีมชาติอียิปต์อย่างโมซาล่าห์เพิ่งต่อสัญญามูลค่า สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า กับลิเวอร์พูลตอนช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับ ล่าสุดนักข่าวอย่างซานติอาโอนาครับนักข่าวคนดังก็บอกว่าซาร่าเนี่ยรักลิเวอร์พูลนะแต่ก็เปิดกว้างในการย้ายออกจากสโมสรเหมือนกันนะครับ แม้ว่าลิเวอร์พูลฟอร์มออกทะเลในฤดูกาลนี้แต่โมซาล่าซัดไปถึง ยี่สิบสาม ประตูครับรวมทุกรายการโดยเขาเคยตกเป็นข่าวว่าอยากย้ายไปค้าแข้งในลาลิกาสเปนก่อนหน้านี้ด้วยนะครับต้องมาตามจริงๆครับว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของบังโมจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอนครับทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดเลยแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวของบังโมซาร่าก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับรวมไปถึงข่าวของเนย์ม่าร์ด้วยนะจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ